แผนการเทรดประจำวันที่ 30 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายน 2566 สวัสดีครับ พบกับผมนึก Traderathome อีกครั้ง กลับมากับ Trading Plan ประจำสัปดาห์หน้านะครับ สิ่งที่ผมจะบอกต่ออย่างนี้นะครับ ผมจะบอกคร่าวๆก่อน รายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้ในลิงก์ที่ผมจะติดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สิ่งที่ผมใช้งานในการหา Trading Plan เนี่ย ผมจะหา D1 bias กล่องสีแดงนะครับ กล่องสีแดงก็คือ low ที่ดัน high ขึ้นมา break high ก่อนหน้านี้คือจุดนี้นะครับ นี่คือ high ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นผมตีกรอบสีแดงเป็น D1 bias แล้วก็เส้นสีแดงเป็นจุดที่มีการ break หลังจากนั้นผมจะ zoom in เข้าไปที่ time frame H4 เพื่อหากรอบของ winning zone ซึ่งก็คือสีส้มสีส้มตัวนี้นะครับ winning zone ของ H4 ก็หาจาก winning bar winning bar ก็คือสมมติแท่งสีดำทะลุ low ของแท่งสีขาวก่อนหน้านี้นี่คือ winning bar พอเจอ winning bar เราก็ตี winning zone เจอ winning bar เราก็ตี winning zone โอเคนะครับ winning zone ของ H1 เป็นลักษณะเดียวกันก็คือเป็นสีเขียวนะครับ เพื่อนเจอ winning bar ของ H1 ก็ตี winning zone ของ H1 เลยโอเคนะครับ นี่คือหลักการคร่าวๆเนาะรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆดูที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย อันที่ 2 ที่ผมจะบอกเพื่อนๆคือ เทคนิคที่ผมสอนเนี่ยเพื่อนๆที่ไม่ได้เทรดใน D1 กับ H4 อย่างที่ผมทำเนี่ยเพื่อสามารถจะประยุกต์เปลี่ยนจาก D1 bias เป็น H4 bias แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเข้าเทรดที่ time frame 15 นาทีได้เหมือนกันประยุกต์ได้เลยโอเค เรามาเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ AUD JPY สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ราคา break high ตัวนี้กรอบเราตีกรอบ bias ราคาดันจาก low ตัวนี้ทะลุมาถึง high ปัจจุบันคือ high นี้นะครับ แล้วก็เรามองว่า D1 bias เนี่ยเป็น bias ขา buy นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาเปิดตัวลงมาทดสอบเกือบถึงตรง H1 winning zone นะครับ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไป ชนกับ H4 winning zone ด้านบนนะครับ แล้วราคาก็ปรับตัวลงมา สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้า เนื่องจากราคาลงมาเกือบถึง H1 winning zone นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้าเราก็ยังมองเป็นหน้า bias buy นะครับ ราคาน่าจะปรับตัวขึ้น หรือลงมาทดสอบตรงนี้แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา AUD USD เรามองเป็นแบบ sell นะครับ break low ตัวนี้ลงมาตีกรอบ high to low นะครับ high to low เสร็จแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ราคาลงมาทดสอบ winning zone ของ H4 ตัวนี้ และราคาก็ปรับตัวขึ้น หลังจากทดสอบ winning zone ตัวนี้ครั้งก็ปรับตัวลง ทดสอบตัวนี้ก็ปรับตัวขึ้น เรายังมองเป็นแบบ sell ใช่ไหมครับ ราคาน่าขึ้นมาทดสอบตัวนี้ แล้วก็ปรับตัวลงอีกครั้งนะครับ คู่ถัดมา EUR CHF มองเป็นแบบ sell นะครับ break low ตัวนี้ลงมาเราตีกรอบ high to low นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาขึ้นมาสอบตรงนี้นะครับ เป็น H1 winning zone แล้วราคาก็ปรับตัวลงนะครับ ลงมาทดสอบตัวนี้เป็น H1 winning zone ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และราคาก็ปรับตัวขึ้น ราคาปรับขึ้นมาถึงนี้นะครับ ราคาทดสอบ H4 winning zone แล้วก็ปรับตัวลง สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาก็น่าจะปรับตัวลงต่อครับ คู่ถัดมา EUR JPY นะครับ เรามองเป็น bias buy นะครับ ราคา break high ตัวนี้ เราตีกรอบ high to low นะครับ high to low low to high เสร็จแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาลงมาทดสอบที่ตัวนี้ก่อนหน้านู้นแล้วเนาะไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ราคาขึ้นไป เนื่องจากลงมาทดสอบที่ winning zone ของ H1 นะครับ ราคาก็ปรับตัวลงมา สัปดาห์หน้าสิ่งที่เราคาดหมายคือ เรายังมองเป็น bias buy อยู่ใช่ไหมครับ ราคาทดสอบโซนแถวนี้ครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา EUR USD เรามอง bias sell นะครับ ราคา break low นี้ตีกรอบ high to low เนาะ ตีกรอบ high to low เสร็จแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิ่งเกิดขึ้นคือ ราคาขึ้นมาทดสอบ winning zone ตัวนี้ แล้วก็ปรับตัวลงนะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่เราคาดหมายคือ ทดสอบ winning zone ตัวนี้ แล้วกลับมาทดสอบตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงอีกครั้งนะครับ คู่ถัดมา GBP JPY นะครับ เรามองเป็นแบบ buy นะครับ break high ตัวนี้ break high ก่อนหน้านี้ที่เราตีเส้นมานะครับ เราตีกรอบ high to low สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ราคาลงมาทดสอบโซนนี้ winning zone โซนนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาทดสอบโซนนี้ก่อนที่จะลงมาทดสอบโซนนี้ เนื่องจากเรามองเป็น bias buy สัปดาห์หน้าเรายังคาดหมายว่าราคาน่าจะปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา GBP USD นะครับ เรามองเป็นแบบ sell นะครับ break low ตรงนี้ลงมาเนาะ ตีกรอบ high to low เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมองเป็นแบบ sell ใช่ไหมครับ ราคาขึ้นมาทดสอบ winning zone ของ H4 ตัวนี้ แล้วก็ปรับตัวลง สัปดาห์หน้าสิ่งที่เราคาดหมายคือทดสอบโซนแถวนี้ครับ แล้วก็ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่ง คู่ถัดมาทองคำโกนะครับ ราคา break high ตัวนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามองเป็นแบบ buy นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ราคาลงมาทดสอบโซนแถวนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นครับ แถวนี้จะมี winning zone ของ H4 แล้วก็ของ H1 ค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งเราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาขึ้นไปเลย หรือไม่ก็ลงมาทดสอบโซนนี้นิดนึง แล้วก็ปรับตัวขึ้นอีกครั้งครับ คู่ถัดมา USD CHF นะครับ เรามองเป็นแบบ buy เพราะว่า break high ก่อนหน้านี้นะครับ break high แล้วก็ตีกรอบ high to low เนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาลงมาทดสอบ winning zone ของ H4 ตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น สัปดาห์หน้าสิ่งที่เราคาดหมายคือทะลุขึ้นไปเลย หรือไม่ก็ทดสอบโซนนี้ครั้งหนึ่งก่อนที่จะปรับตัวขึ้นครับ ก่อนมาถึงคู่สุดท้ายนะครับ USD JPY ผมย้ำอีกครั้งรายละเอียดทั้งหมดที่ผมสอนไปแล้วหลายครั้งนะครับ เพื่อนๆดูได้ที่คอมเมนต์ แล้วก็เพื่อนๆสามารถประยุกต์แทนที่ใช้ D1 bias อย่างผมเนี่ย เพื่อนๆใช้ประยุกต์เป็น S4 bias หรือว่า H1 bias ก็ได้ครับ เพื่อที่จะเข้าเทรดใน time frame ที่เล็กลงโอเคนะครับ คู่สุดท้าย USD JPY ราคา break high ก่อนหน้านี้ ตรงนี้นะครับ break high ก่อนหน้านี้ขึ้นไปนะครับ เรามองเป็นแบบ bar นะครับ ตีกรอบ high to low ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาลงมาทดสอบตัวนี้เป็น S4 winning zone นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ก่อนที่จะย่อตัวลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราคาดหมายสัปดาห์หน้าราคาก็ปรับตัวขึ้นครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับ Trading Plan ประจำวันที่ 30 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน 2566 เพื่อนมีคำถามทักถามได้เลยครับ เพื่อนๆที่อยากเรียนรู้ก็ดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ